คือเมื่อกี้เราจะไปไหนนะเมื่อกี้เราจะไป
บึงโขงหลง
บึงโขงหลงไปไหว้ปู่อือลือ
ปกติว่าปู่เรือเราจะต้องนั่งเรือข้ามไปเกาะดอนโพที่บึงโขงหลง แต่ทีเนี้ยเราดันเห็นป้ายศาลปู่อือลือชี้มาทางนี้เราก็เลยขับตาม GPS เข้ามาเอ้ยไม่ใช่เราก็เลยออกนอกแผน GPS แล้วก็ขับตามป้ายมา
คืออย่างนี้ครับก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคือแผนของเราวันนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ เกาะดอนโพนะครับไปไหว้ปู่อือลือราชานะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเกาะกลางแม่น้ำแล้วก็ไปไหว้องค์ปู่นาคราชนะครับทีนี้ว่าทางผ่านเนี่ยเหลืออีกประมาณ8กิโลเนี่ยเรายังไม่ทันได้ไปไหนพอดีเห็นป้ายว่าเป็นศาลปู่อือลือ นะเราก็เลยเลี้ยวเข้ามาแล้วจะเป็นหมู่บ้านแบบซอยเล็กๆคือรถยนต์เนี่ยคือแทบจะพอดีคันนะครับเราจอดอยู่ในป่ายางแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกที่เราไปมาเมื่อกี้แหละนะครับไหลมาตามเส้นคลองแบบนี้ ทีนี้เราก็เลยมาเจอ ศาลปู่อือลือที่เป็นเหมือนศาลเก่านะครับก็จะเจอแม่เขาเนี่ยนั่งทำบายศรีอยู่นะครับเราก็ว่าเอ๊ะ ศาลเขาอยู่ไหนแล้วเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าเป็นศาลตั้งต้นศาลเดิมของปู่อือลือท่านนะครับตรงนี้เรามากราบไหว้ได้แล้วก็ไหว้บายศรีได้ซึ่งเมื่อกี้ดูก็ไปไหว้มาแล้ว ก็มีคนแวะเข้ามาเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นศาลเก่านะที่พี่มดดำเนี่ยท่านได้เขาเรียกว่าเหมือนเอา องค์ตัวแทนองค์เหมือนเนี่ยเอามาเอาไว้ที่นี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสร็จตรงนี้เราไปไหว้ที่ตรงปู่อือลือศาลใหญ่ได้นะครับตรงที่คนที่เขานั่งเรือข้ามไปนะครับสามารถมาแวะไหว้ตรงนี้เป็นศาลเก่าได้อยู่ในป่าหมดเลยนะตรงนี้ นะฮะไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ ไปไหว้ที่นู่นได้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปเหมือนกันนะก็เลยแวะที่นี่ก่อน อันนี้ครับก็จะมีแม่ทำบายศรีอยู่นะครับทำสดนะทำสดทุกวัน ก็เป็นศาลเก่าเล็กๆนะ ไหว้ตรงนี้ อ๋อนี่ไง ข้างหลังนี่เป็นป่าหมดเลย นี่นะครับให้ดู องค์ปู่นะครับตรงนี้ นี่ครับมากราบไหว้ได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรได้นะครับตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราจากตรงนี้เราไปที่บึงโขงหลงไปข้ามเรือนะครับไปที่ศาลปู่อือลือ เดี๋ยวพาทุกคนไปข้ามเรือไปไหว้ปู่อือลือกันครับ เดี๋ยวตอนนี้เราพักเบรกกันก่อนตอนแรกว่าเราจะไปบึงโขงหลงเลย ตอนนี้หิวมากก็เลยแวะตลาดน่าจะเป็นแถวแถวบึงโขงหลงเนาะเป็นเหมือนเทศบาลเป็น ตำบลเนี่ยแล้วก็มีโรงพยาบาลมีตลาดสด มีเซเว่นมีอะไรแบบนี้นะครับอยู่บริเวณแถวริมบึงโขงหลงนี่แหละก็เลยแบบ ต้องกินส้มตำให้ได้ร้านส้มตำหาร้านที่เปิดให้ได้มาถึงบึงกาฬแล้ว นะเดี๋ยวเติมพลังกันก่อนที่จะไป ไหว้หรือกลับสักการะปู่อือลือนะครับสั่งเป็นอันนี้มาเลย นี่เห็นไหม ตำปลาร้านะครับมาถึงอีสานแล้วต้องกินปลาร้า หนังไก่ทอดเราซื้อมากินที่ร้านข้าวแล้วก็เป็นร้านข้าวตามสั่งด้วย นะก็ คิดว่าต้องกินก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีพลังงานตั้งแต่เช้าไม่ได้กินมาเลยคือตั้งแต่เช้าเรากินมาน้อยมากครับเราก็เลยต้องเติมพลังกันก่อน ได้ส้มตำมาแล้วได้หนังไก่มาแล้วเดี๋ยวเราเหลือข้าวนะฮะข้าวเราสั่งเป็นผัดฉ่าอ้าวนี่ มีน้ำซุปด้วยขอบคุณครับ น้ำพริกน้ำปลา ขอบคุณครับดูฮะเป็นไง ไม่ต้องหรูครับแต่รสชาติสุดยอดรสชาติอร่อยมากส้มตำนี่อร่อยมากจริงส้มตำปูปลาร้า แล้วก็หนังไก่ทอดนะครับเราสั่งเป็นผัดฉ่าด้วยแล้วก็ผัดพริกแกงด้วยเดี๋ยวเราลองตำปูปลาร้ากันก่อน เขาบอกว่าไม่เผ็ดมากนะ หนังไก่ ดูเสียงเนี่ย กรุบกรุบ โอ้โคตรเข้าเลย ตำปลาร้า หนังไก่ทอด ตามด้วยผัก เป็นร้านง่ายๆทุกคนอยู่ในตลาดแบบ ตลาดสดหรืออะไรไม่รู้อะ ไม่ได้แวะร้านอาหารด้วยเป็นการสุ่มที่แบบว่าโอเคอะ เจอร้านอร่อย ราคาถูก อยู่ตรงข้ามเนี่ยเยื้องกับ นี่เองเนี่ยร้านทอง
ดูดิข้าว
เนื้อข้าวน่ากินมากเลย
ข้าวหอมมะลิ
เห็นไหมข้าวน่ากินมาก ผัดชาหมูว่ะเนี่ย เห็นไหม โอ้ย น่ากินมาก อร่อยจริง โอเค เดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วก็ ไปขึ้นเรือกันครับ ถึงแล้วท่าเรือสายบุญนาคา เลี้ยวนี่เลยเนาะ อึ๊บ เอาละตอนนี้เราก็ จะต้องมาข้ามเรือที่นี่นะครับท่าเรือสายบุญนาคาจริงๆมีหลายท่าเรือนะ แต่ว่าเราเคยมาที่นี่นะครับก็เลยว่าจะมาขึ้นที่นี่แทน เราต้องมาข้ามเรือไปที่เกาะดอนโพนะครับ เดี๋ยวจอดรถก่อน ถึงแล้วถึงแล้ว ตอนนี้เราซื้อชุดเครื่องไหว้มาแล้วนะครับเป็นใบสีดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มมีน้ำแดงธูป นะเราก็มาขึ้นเรือนะครับค่าเรือนี่100 บาทก็จะมีเรือรอเราอยู่ตรงท่านะฮะเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือเพื่อจะข้ามไปเกาะ ก็ค่าเรือ100 บาทนะครับแล้วก็มีค่าใบสี จริงๆก็มีหลายท่าเรือนะครับ เห็นไหมจะยาวสุดเลยที่เราเห็นมองเห็นนะก็จะมี ท่าเรืออื่นด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เรานั่งเรือนะครับข้ามไปเกาะดอนโพ ก็จะมีเรือมารอรับเรานะฮะ ขึ้นได้เลย ขอบคุณครับ
เหยียบไม้ก็ได้เด้อ
โอเคนี่ได้แล้ว เหยียบไม้เลยโอเคนั่งเลย <laughs> นั่งหน้านี่หันหน้าออกมาทางนี้นี่โอเค นั่งหน้าสุดแล้ว ดูนั่งหน้าสุดเลย โอเคครับ ไปครับเริ่มออกเดินทาง ไปที่เกาะดอนโพ โหบรรยากาศทุกคนทุ่งหญ้าท้องฟ้า อากาศจะร้อนไปนิดนึงครับแต่ว่า ลมพัดตลอดเวลานะตรงนี้บริเวณริมขอบของบึงโขงหลงนะครับ จากตรงชายฝั่งนะครับเราก็นั่งเรือไม่เกิน5นาที ก็จะใกล้กับ เกาะกลางน้ำนะครับ ที่เจ้าปู่อือลือนั้นประดิษฐานอยู่ คือบริเวณตรงนี้คือเป็นบึงแบบใหญ่ๆเลยครับใหญ่มากๆถ้ามานี่จะได้เห็นความกว้างใหญ่ของบึงโขงหลงตรงนี้เนาะ นะตามตำนานเขาก็เล่ากันหลากหลายนะครับว่าปู่อือลือท่านเนี่ยได้โดนสาปให้เป็นพญานาคตลอดชีวิตตลอดชีพเลย นะไม่ว่าจะกี่พันปีเนี่ยก็ยังเป็นพญานาคอยู่เกิดจากการสู้รบเกิดจากการ แข่งแย่งนะครับบางอย่างหลากหลายเรื่องราวนะครับจนกลายมาเป็นคำสาปของพญานาค ที่สาปไว้ตลอดกาล นั่นก็คือเจ้าปู่อือลือราชา นะแห่งเกาะดอนโพบึงโขงหลงครับ เนี่ยนั่งแป๊บเดียวถึงแล้วทุกคน ไม่เกิน5นาทีครับก็จะได้เข้าไปชมความงามของบนเกาะดอนโพแล้วนะฮะ นี่นะฮะถึงแล้วบริเวณทางขึ้น อุ้ยตรงนี้น้ำใสเห็นข้างล่างเลยอะ
อืมข้างล่าง
ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่คือเห็นพวกแบบ รากของต้นไม้อะน้ำใสมากนะนี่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  ดูดิน้ำใสมาก นี่เราต้องขึ้นตรงนี้นะ โอเคครับก้าวได้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ โหดูดิน้ำใสปะล่ะ เห็นข้างล่างเลยอะ เนี่ย ครับอ๋อเขาต้องไปอีกฝั่งนึงโอเค
มาเร็ว
อ๋อวันนี้เรามาเร็วใช่ไหม ตรงนี้เขาจะเป็นแผ่นไม้เป็นทางเข้า นะฮะเป็นมีป้ายมีอะไรแบบนี้ ก็ผู้ใหญ่30 บาทเหมือนเดิมนะครับเด็ก20 บาท บริเวณทางเข้าโอ้โหนี่มันต้องลุยนะเพราะเหมือนน้ำบนเกาะมันจะขึ้นนะต้องลุยน้ำไป นี่ฮะทางเข้าอยู่นี่ นี่นะฮะ บอกเลยว่าต้องใส่แตะมา เป็นทางเข้าพอดีน้ำมันขึ้นนะครับก็จะมีน้ำอยู่บริเวณ ทั่วเกาะเลยเดี๋ยวเรามาจ่ายค่าเข้าตรงนี้ก่อน โอ้น้ำมันขึ้นเหรอครับเนี่ย
เมื่อเช้าท่วมกว่านี้นะครับ
เมื่อเช้าขึ้นสูงใช่ไหมครับพี่
แต่เมื่อวานท่วมหมดเลยครับ
แสดงว่าระดับน้ำมันขึ้นแล้วฝนมันตกหนักเนาะผมอยู่ ลานพญาศรีสัตว์กับน้ำขึ้นแดงเลยครับ
ครับ
พายุเลย ใช่ใช่บอกน้ำเมื่อวานขึ้นสูงกว่านี้ เมื่อวานคือ
เข้าได้ไหม
ท่วมหมดเมื่อวานอ่ะวันนี้น้ำลงแล้วก็เราเข้ามาไหว้ได้ปกติโอเคเดี๋ยวจ่ายค่าเข้าก่อน ทุกคนดูบริเวณทางเข้านะเราเปียกที่น้ำตกมาแล้วนะครับ เรามาเปียกที่เกาะดอนโพต่อ นี่ฮะเดินตามทางไปเลยทางเข้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่ทั่วเกาะเลยแต่เกาะแห่งนี้ไม่ได้จมนะทุกคนแต่ว่าแค่ว่าถ้าน้ำมันขึ้นสูงกว่านี้อาจจะมากราบสักการะไม่ได้นะครับแล้ววันนี้เหมือนน้ำจะลงด้วยทำให้เราเนี่ยเข้ามากราบสักการะปู่อือลือได้ระดับน้ำบริเวณนี้เนี่ยก็ยังคงให้เราได้เดินได้ปกติอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นพวกจอกพวกแหนอะไรพวกนี้ก็จะลอยตามแบบในบึงเนี่ยลอยเข้ามา ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน นักท่องเที่ยวนี่ก็คือน้อยมากนะครับวันนี้ เนื่องด้วยว่าเมื่อวานเนี่ยพายุเข้านะฮะ คนก็เลยอาจจะยังไม่กล้านะครับที่จะมาตามอุทยานหรือว่าสถานที่ที่มีเกี่ยวกับน้ำนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็คือคนไม่ได้เยอะครับแต่มาปีที่แล้วนี่คือคนแน่นเลย นี่ทุกคนดูระดับน้ำนี่คือแค่นี้เลยนะ เนี่ย มิดรองเท้าไปแล้วนะครับระดับน้ำเนี่ย เนาะ
ใช่ ถึงข้อเท้า ท่วมทั้งเกาะเลย
ใช่คือท่วมทั้งเกาะเลยทุกคนแต่ก็ยังมีพี่พราหมณ์คอยแบบทำพิธีให้อยู่แบบถ้าเรา ไม่รู้วิธีทำหรือทำไม่เป็นอะไรแบบนี้เขาจะมีคนคอยบอกวิธีการ นะครับไปไหว้ตามจุดต่างๆมีพราหมณ์คอยนำนะครับ ดูดิท่วมแบบ ระดับน้ำขึ้นสูงมากทุกคน แต่น้ำใสนะน้ำในบึงใสอยู่ แล้วก็เดี๋ยววางเครื่องสักการะเรียบร้อยเราเปิดน้ำเปล่านะครับต่อหน้าองค์ปู่ที่เป็นกายมนุษย์นะตอนนี้เป็นกายมนุษย์ของปู่อือลือนะครับ เปิดที่เป็นน้ำแดงแล้วก็เป็นน้ำเปล่ากับบายศรีหนึ่งคู่ เพื่อที่จะกราบสักการะองค์ปู่นะครับแล้วเดี๋ยวมีพราหมณ์มีพ่อพราหมณ์ช่วยทำพิธีให้ โอเค เอาเขาไปจุดธูปให้ใช่ไหมโอเคโอเค โหนี่ก็คือบริเวณรอบๆเกาะนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้พาดู รอบๆตรงนี้จะเป็นปู่อือลือราชานาคราชนะครับน้ำขึ้นอยู่นะ เข้ามาเขาก็จะมีพ่อพราหมณ์เนี่ยคอยทำบอกให้เรากล่าวตามด้วยนะครับวิธีการอะไรแบบนี้นะฮะ โหตรงนี้สวยทุกคนเวลาพระอาทิตย์ลงแดดลงนะ สวยมาก เราก็เดินลุยน้ำไปนะครับ <laughs> ทรายอยู่ด้านล่างเห็นไหม เดินลุยน้ำไป นะครับสวยมากนะครับก็จะมีพ่อพราหมณ์คอยทำพิธีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมานะช่วงบ่ายก่อนเย็นนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบริเวณรอบๆเกาะดอนโพนะครับ ไปฮะได้เวลากลับฝั่งแล้ว กราบสักการะบูชาเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ ระวังหัวอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค มานั่งหน้าเหมือนเดิม โอเค ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็นอนกันที่บึงกาฬนะครับ คืนนี้ที่โรงแรมลังกาลากูน โหที่พักวิวอย่างสวยอ่ะดูดิ เรานอนชั้นล่างนะครับ นอน B1 เนี่ยเป็นตึกแค่นี้ เราได้ห้องข้างล่างนะครับ ราคาก็620 บาท เรามาพักเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ดูดิเป็น lake view เลยไหม วิวสวยมากที่พัก ติดริมแม่น้ำเลย ดูดิ เออว่ะ วิวสวยอะราคาไม่แพงด้วยนะ600กว่าบาท นี่นะครับ เราจอดที่นี่ โอ้ที่พักสวยอะ ราคาหลักร้อยนะครับ แล้วก็คือวิวดีมากเลย นี่นะฮะโรงแรมลังกา ลากูน วิวสวยจัง นี่ห้องที่เรานอนนะครับ ห้องนี้ B1 นะครับ นี่ก็เป็นห้องที่เราจะนอนกัน มาดูห้องพักของเรากัน B1 ครับ โอ้โห เฮ้ย เกินกว่าที่คิดไว้มากนะครับ ก็เสียบการ์ดนี้ นี่คือห้องราคาหลักร้อยนะ ได้วิวแบบ เป็นบึงเป็นแม่น้ำเลยอะ่ะ แล้วเห็นแบบเป็นภูลังกาด้านหลังด้วยนะครับ ที่เห็นเนี่ย มันจะได้เห็นเป็นวิวเหมือนภูลังกาด้านหลังด้วย ตรงนี้ที่พักของเรา600กว่าบาท ดูดิ ทีวี ตู้เย็น แอร์นะฮะ หมอนแล้วก็สีสันที่เขาทำดีมาก ราวแขวนผ้า ห้องน้ำ โหย ใหม่ว่ะ ห้องน้ำใหม่มากนะครับเนี่ย600ราคาหลักร้อยนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่พักที่เราเลือกมาเนี่ยก็คือเป็นที่พักที่ใกล้ location ที่เราจะไปพรุ่งนี้ด้วย นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติภูลังกาถ้ำนาคี ตรงนี้เนี่ยจะห่างจากถ้ำนาคีประมาณแค่ 15 นาทีทุกคน แล้วก็ ถัดจากที่พักเราไปจะเป็นตลาดเป็นปั๊มนะฮะ มีเซเว่นมีอะไรต่างๆเนี่ยสะดวกสบาย แล้วก็ได้เห็นวิวสวยๆด้วยนะครับ เพียงราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นทุกคน นะฮะ สวยมากเลยที่พักคืนนี้ โห ยังชื่นชมกับวิวอยู่เลย นี่คือบรรยากาศติดที่พักเลยอะ สวยมาก เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงอุทยานแห่งชาติภูลังกา เป็นบึงหรือว่าเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งครับตรงนี้เนี่ย ดูดิ ตรงนั้นอะพระอาทิตย์ตกตรงภูลังกา อุทยานแห่งชาติภูลังกา โห วิวสวยมาก พระอาทิตย์ตกลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ วิวสวยมาก